สวัสดีครับเพื่อนๆเรามารีวิวรถดั้มคันรีโวคันขาวกันบ้างนะครับนะฮะสวีกระบะดั้มซิ่งครับคันนี้เบอร์ 5 นะฮะมาพูดคุยกับเจ้าของรถกันดีกว่าแล้วมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยแล้วชื่ออะไร
ชื่ออูครับ
อ๋อสุดยอดเลยคันนี้นะรีโว ทำไมไม่เล่นโฟวินล่ะครับนะฮะ
ก็ ซื้อคันนี้มาแล้วพี่
อ๋อ ซื้อ
ตอนแรกก็คิดว่าจะซื้อโฟวิน แล้วก็เพื่อนบอกว่าถ้าที่สวนไม่มีเขาก็เล่นธรรมดา ก็เลยซื้อธรรมดามา
<laughs>
ใส่คอกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ใจรักดั้มก็เลยมาทำดั้มอีก
อ๋อคันนี้เคยเป็นรถคอกมาก่อน
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
แต่ก็ไม่ค่อยได้วิ่งมากครับ
แหม
เพราะว่าจะไปวิ่งงานรถตู้มากกว่า
อ๋อจริงๆแล้วรถดั้มเนี่ยคือเป็นอาชีพเสริม
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะมีรถดั้มนี่ก็คืออาชีพเสริมกันทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับผม
คันนี้ปรับแต่งด้านหลังนี่มาจากไหนครับเนี่ยนะฮะเป็นกระบะกับชุดกระบอกดั้มเนี่ยนะฮะ
ก็ทำที่อู่ที่นี่หมดเลยครับ ของราชาหมดเลยครับ
อ๋ออู่ราชาเพลาลอยเนาะ
ครับผม
นี่ฮะล้อหน้า
เพลาเนี่ยไปทำที่นี่หมดเลยครับ
โอ้เพลาแหนบทำที่อู่ราชาเพลาลอยหมดเลย นี่รถดั้มนะเนี่ยโอ้โหวิ่งได้ใช่ไหม
ได้ครับ
<laughs> ล้อเท่าไหร่เนี่ยล้อ18 17ครับอ๋อ17นะฮะใช้ยางหนานิดนึงนะครับใช้เบอร์ยาง 2225
7 225 55 17
อ๋อ55 17นะครับนะฮะแม่จะออกแนวสายซิ่งหน่อยๆนะจริงๆแล้ว อันนี้หน้าไม่ได้โหลดใช่ไหมฮะ
ตอนแรกโหลดแล้วครับ
เดิมๆเลย
แล้วก็คันเกียร์มันติดมากก็เลยยกขึ้นมาให้เท่าเดิมครับ
เตี้ย อ๋อรีโวเนี่ยนะฮะเขาจะมีคาน
คันเกียร์มันต่ำ
เกียร์เขาจะต่ำนะครับนะฮะคานเกียร์ตัวนี้จะต่ำนะฮะโหลดมากก็ไม่ดีเพราะว่ารถดั้มเนี่ยจะเข้าแบบว่าที่นาที่ไร่เนี่ยมันจะเข้ายากนะครับนะฮะก็เลยยกเป็น standard ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ล้อหน้าเป็น17นะครับนี่ฮะใจรักครับนะฮะคันนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่ 2.4 ป่ะ
2.4 ครับ
เครื่องยนต์ 2.4 นะครับอ่ะมาจะให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ฮะกระบะดั้มนะครับหม้อแบต2ลูก เป็นเพราะเหตุใดเอ่ยทำไมถึงจะต้องใส่หม้อแบต2ลูกครับเนี่ย
หม้อเดิมลูกเล็กครับของติดรถนี่คือลูกเล็กครับพี่
อ๋อ
ก็เลย มาเพิ่มอีกลูกเพื่อจะได้ให้ไฟไปจ่ายเฉพาะดั้มอย่างเดียว
ถ้าลูกเดียวมันไม่พอใช่ไหมฮะ
วิ่งหลายๆเที่ยวนี่หมดเลยครับ
หมดเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห
ต้องรอไปนอนต้องไปนั่ง
อ๋อ
standby slow เครื่องเพื่อให้ไฟได้กลับมาครับ
คือจะรอบต่อรอบนี่ไม่ไหวไม่ทัน
ถ้าว่าเกินสัก30เที่ยวนี้ไม่ได้แล้วครับ
อ๋อเราก็ใช้วิธีการเพิ่มหม้อแบตเอาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะฮะคันนี้เป็นแหนบใต้เพลานะครับแล้วก็เสริมแหนบมาเยอะพอสมควร นี่มีแหนบหนาด้วยนะครับแหนบบางมีแหนบหนามีนะฮะ ชุดปรับแต่งนี้
ก็รอเจ้าของอู่
ทำจากอู่ราชาเพลาลอย
ทำสูตรใหม่อยู่ครับตอนนี้
เราทำสูตรใหม่ใช่ไหมอยากจะใช้แหนบหนาด้วยใช่ไหม
ครับก็จะเหลือแผ่นใต้ที่รองเสริมมาจะเหลือสักแผ่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ มีอยู่เห็น
แกตั้งไว้แล้วครับ
เฮีย เขามีอยู่แผ่นนั้นน่ะแผ่นนั้นอยู่เลยนะน่ะ
ใช่ครับ แกบอกแล้ว แต่แกกำลังหาสูตรให้อยู่ครับ
<laughs> เดี๋ยว ใช่ครับนะฮะเดี๋ยวคันนี้จะจัดทรงแหนบใหม่นะครับคือจะใช้เป็นแหนบ10ล้อแผ่นใหญ่เลยนะครับนะฮะเอามาลองนะครับอาจจะเป็นแผ่นเดียวอยู่คือจะให้เต้าแหนบเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับซึ่งรถที่มีแหนบใต้เพลาเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใส่แหนบเยอะๆเนี่ยนะครับนะฮะมันจะมีผลกับการที่เราไปวิ่งนะครับถ้าเกิดเป็นที่ติดลมง่ายๆเนี่ยตัวเต้าแหนบเขาจะต่ำนะครับนะฮะเขาจำเป็นที่จะต้องใช้แหนบน้อยเพื่อให้เต้าแหนบสูงคันนี้ก็ใส่เพลาลอยนะครับชุดเพลาลอยนี่ก็คือของราชาเพลาลอยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ใช้ขอบเท่าไหร่เอ่ย
15ครับ
ใช้ขอบ15นะครับนะฮะมองเบอร์ยางไม่เห็นเลยเพราะว่าวันนี้
225 75
22575ขอบ15นะครับนะฮะวันนี้เขาไปลุยงานมากันนะครับ ยังไม่ใช้ยางดอกใหญ่ๆเหรอยังรัก XCD อยู่เหรอครับแบบเป้ยดัมซิ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ปีนี้ยังรักอยู่ปีนี้
เพราะว่าดูของแกบ่อยก็เลยยังไม่อยากเปลี่ยนใครครับ
อ๋อเป็น FC เป้ยดัมซิ่งด้วยนะฮะ
แต่ แล้วก็เห็นพี่แกเปลี่ยนไปแล้วก็เลยสงสัยใจหวั่นๆน่าจะเปลี่ยนตามแกด้วย
<laughs> ในอนาคตนะฮะเพราะว่ารถดั้มเนี่ยนะก็คือพูดง่ายๆว่าในการวิ่งงานเนี่ยนะครับนะฮะเขาต้องลูดต้องลุยจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นยางที่มีดอกยางน้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะไปไม่ค่อยได้ดีนะครับเขาจำเป็นที่จะต้องใช้ยางที่มีดอกใหญ่ๆนะครับนะฮะเดี๋ยวขอยกดั้มให้ดูนิดนึง
ได้ครับ
นะครับนี่ฮะมาเราขอชมการยกดั้มเขาหน่อยนะครับนะฮะคันนี้ก็เป็นรถดั้มนะครับสำหรับรีโวนะครับนี่ฮะ นี่ ฟืดนะครับ ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะใช้เป็นไฟฟ้านะครับนะฮะเป็นยกดั้มแบบชุดไฟฟ้าเลยนะครับนี่จะให้ดูครับ อูราชาพารอยจัดให้ครับคันนี้นะฮะ นี่แจ๋วเลยโอ้โหนี่ครับนะฮะท่อออกข้างนะครับคันนี้ครับนี่ โอ้ มีดอกแดงด้วยครับนะฮะ อู้ถังเบ้อเร่อเลยอะ
ครับสายยังไม่ต่อเลยครับอาทิตย์กว่าแล้ววิ่งงานยังไม่ได้ต่อเลย
<laughs> ยังไม่ว่างต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อติดตั้งไว้ก่อนนะฮะสายยังไม่ได้ใส่
ลมเลยเติมไว้หมดแล้ว
อ๋อเหรอ
เช็คระบบรั่วหมดแล้ว แต่สายอย่างเดียวครับ
ก็มีไว้นิดนึงก็ดีนะครับนะฮะไว้ป้องกันเผื่ออันตรายได้นะครับนะฮะใช้เท่าที่จำเป็นนะโอเคนี่นะฮะโอ้โหท่อใหญ่จริงๆเลยครับนะฮะคันนี้นี่เคยวิ่งไปแล้วแบบติดจนเอาไม่ขึ้นไหมเคยไหมเคยแบบเจออันตรายแบบนั้นไหม
ใช่ครับผม เคยเป็นบางครั้งครับ ล้อไม่จมแต่ฟรีอยู่กับที่
ไปไม่รอดใช่ไหม
ใช่ครับ
สงสัยยางลวดลายใหม่จะต้องมาซะแล้วมั้งแบบนี้นะฮะเพราะว่า XCD เนี่ยนะฮะเขาจะลื่นนิดนึง
นึกถึงพี่เป้ยนึกถึงพี่เป้ย
เพราะตอนนี้เปิดดำสิ่งเขาใช้หลินหลงแล้วล่อขอบ16ไปแล้วนะครับนะฮะ
ใช่ครับ
ต่อไปในอนาคต
ไปดูคลิปแกอีกทีขึ้นไป16แล้วเป็นล้อดอกปูนไปเลย
ใช่ใช่เขาจะเป็นล้อใหญ่ไปแล้วใช่ไหมส่วนเครื่องยนต์คันนี้ปรับแต่งไหม
ใช่ ไม่ครับ
เอาเดิมๆ
ใช่ครับผม
เห็นว่ามีโปรเจกต์ในอนาคตคือจะเปลี่ยนคลัตช์
ใช่ครับ
ใช้คลัตช์ของอะไรเอ่ย
ของ ยี่ห้อเลยจำชื่อไม่ได้ครับแต่ว่าเป็นทองแดง12ก้อนครับ
อ๋อเป็นทองแดง12ก้อน
ครับผม
เฟืองท้ายเห็นว่าเปลี่ยนมา
เป็น 14-1 ครับ
เฟืองท้าย 14-1 อ๋อโอเคนะฮะ
ก็คุยกับเพื่อนๆที่ว่าเขาทำจากอู่อีกอู่หนึ่งแล้วเขาก็จะสอนบอกว่า เวลาขึ้นบ่อผมเคยใช้ของเดิม 12-43 พอจะสุดแล้วมันหมด
ครับ
แล้วก็มาใส่ 14-1 เนี่ย ก็คือสุดเลย
ขึ้นได้สบายๆรอบเหลือๆเลยใช่ไหม
ครับผม ก็
มันก็แรงดีเนาะ
เรือ ก็ใช้ได้ครับดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ
อืม อืม
ของเดิมนี่คือต้องเลียคาร์ดเยอะแต่นี่ไม่ต้องเลยครับ
อ๋อ คันนี้ยังเป็นคลัตช์เดิมอยู่เหรอ
เดิมอยู่ครับ
โอ้วิ่งได้นานเท่าไหร่แล้วเนี่ยยังเป็นคลัตช์เดิมอยู่เนี่ย
ก็เป็นปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ถือว่าเก่งนะเนี่ยสุดยอดเลย
ปกติของเพื่อนอีกคันหนึ่งที่ไม่ได้มานี่เขาวิ่ง ปีหนึ่งอย่างน้อย2แผ่นถ้าคลัตช์เดิมๆครับผม
อ๋อเหรอ โอ้แสดงว่าเราขับไม่โหดละมั้ง
ก็บางที่ต้องโหดเหมือนกันนะครับ
แต่เมื่อวานเห็นยกหน้าแสดงว่าโหดอยู่ <laughs> เอาละวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณมากๆนะครับนะฮะขอบคุณมากเลยนี่ฮะ
ครับผม ครับ
สวีกระบะดั้มซิ่งนะครับคันนี้เบอร์5นะครับนะฮะนี่ฮะโอ้โหเครื่องยนต์ไม่ได้ปรับแต่งนะครับนะฮะก็ ใช้กันแบบนี้นะครับนะฮะโอ้ทางสายนี้เขาก็จะเป็นแบบทรงไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับนะฮะซึ่งคันนี้นี่เป็นล้อ17ด้วยออกแนวซิ่งหน่อยๆนะครับนะฮะเห็นไหมสำหรับรีโว่คันนี้นะฮะ นี่ ยกดัมไว้นะครับเอาฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ